กราบสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังรายการ จับกล้องส่องพระสบายสบายสไตล์ป้อมมัญจานะครับผม อ่ะในวันนี้นะครับก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ เหรียญที่ท่านกำลังรับชมอยู่นี้นะครับเป็นเหรียญ รุ่นสองของหลวงพ่อผางนะครับ นี่ครับ นี่ถือว่าเป็น เหรียญรุ่นแรกนะครับที่ออกวัด อุดมคงคาคีรีเขตเลยก็ว่าได้นะครับ เนี่ยครับเป็นรุ่นพิเศษนะครับแจกกรรมการนะครับนี่ก็มีด้วยกันนะครับสามแบบก็คือ เนื้อทองแดงลมดำนะครับลมดำแบบนี้นะครับแล้วก็ เนื้อทองแดงนะครับ กระไหลเงินกระไหลทองนะครับ นะครับ ออกแบบได้ สวยงามนะครับลักษณะการออกแบบได้สวยงามมากนะครับในรุ่นนี้ก็ นิยมเล่นหากันพอสมควรนะครับถ้าสภาพแบบนี้ก็ สองถึงสามพัน ขึ้นนะครับนี่ สภาพนี้นะครับ ครับ เราเหรียญรุ่นนี้นะครับมีมีเก๊ออกมาทำเก๊ออกมาค่อนข้างเยอะนะครับถ้า ถ้า คนที่ศึกษาใหม่นะครับยังดูพระไม่เก่งดูไม่แม่นนะครับ ก็มีหวังโดนนะครับโดนโดนกันเป็นแถวนะครับเพราะว่า ทำเลียนแบบได้ค่อนข้าง ค่อนข้างเหมือนนะครับรุ่นนี้อ่ะเราจะมาดูกันว่า วิธีดูเขาดูยังไงนะครับเนี่ย นะครับ ในส่วนตัวผมแล้วนะครับ เนี่ยผมจะชอบดูตรงตรงนี้นะครับ อันดับแรกนะครับ นะครับ นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือถ้ามีรอยตะไบหรือรอยที่แบบ ไม่ไม่ทำให้โลหะตั้งขึ้นแบบนี้ครับ สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นพระเก๊นะครับ นี่ครับลักษณะการเจาะห่วงและต้องปิ้นตั้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ นี่ครับ ดูตรงนี้ก่อนนะครับอันดับแรกในส่วนตัวผมนะแล้วค่อยผมค่อยไปดู อย่างอื่นนะครับนี่ แล้วก็ นะครับ ดูด้านหลังนะครับ ดูเส้นสายนะครับ ครับ ลักษณะเส้นสายนะครับ สังเกตนะครับ นี่ครับ นี่ครับเส้นสายฝนนะขีดขีด ขีดตัดนะครับ นี่ครับ แล้วก็ผมจะมาดูนะครับในส่วนนี้นะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหน้านะครับ กับจดจำใบหน้าหลวงปู่นะครับ จดจำใบหน้าหลวงปู่ให้แม่นนะ นะครับ นี่ครับดูเส้นสายนะครับ นี่ครับ มาดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็สำคัญนะครับ ใต้ฐานนะครับ ใต้อาสนะนะครับ นี่ครับ จะมีลักษณะเส้นสายฝนอย่างนี้นะครับ นี่คือ นี่คือในพระแท้จะเหมือนกัน เหมือนกันทุกเหรียญนะครับ นี่ครับ สังเกตดูตรงนี้นะครับ ง่ายๆนะครับ รุ่นสองนะครับ แต่ก็มีเก๊เยอะนะครับ ทำเลียนแบบมาค่อนข้างเยอะนะครับ นี่ครับ ทำเลียนแบบมาเยอะเหมือนกันนะครับ นี่ครับ สังเกตเส้นสายนะครับ เส้น เส้นตรงนี้นะครับ นี่ครับ ตรงใต้ฐานนะครับ ลักษณะจะมีเส้นสายฝนวิ่งนะครับ วิ่งยาวๆ นี่ครับ นะครับ ครับ นี่ครับ ด้านข้างก็จะมี นะครับ เส้นสายฝนวิ่งอย่างนี้นะครับ นะครับ หลวงพ่อผางจิตตคุตโตนะครับ วัดอุดมคงคาคีรีเขตนะครับ ครับ วิธีดูง่ายๆนะครับ มาดูตัวตัดนะครับ มาดูตัวตัด ลักษณะตัวตัดนะครับ ในปีสองพระปีสองพันห้าร้อยสิบสามนะครับ ลักษณะตัวตัดนะครับ เนี่ยผมจะ นี่ครับ จุดสังเกตนะครับ จุดสังเกตนะ นะครับ จุดสังเกตนะ นะครับเดินไล่มาดูเรื่อยๆนะครับ อยู่ฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้ฝั่งคำว่าหลวงพ่อผางนะครับ จิตตคุตโตนะครับ นะครับ ลักษณะตัวตัดนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ตัด ตัดสุดมีดนะครับ ตัดนะครับ เนี่ย นี่ครับ อ่ะสำหรับวันนี้นะครับ ก็สมควรแก่เวลานะครับเอาไว้ เอาไว้โอกาสหน้านะครับเรา กลับมาพบกันใหม่นะครับก็จะหา เหรียญ รุ่นอื่นนะครับของหลวงปู่นะครับมาให้ มาให้ท่านรับชมเรื่อยๆนะครับเป็นวิเศษเป็นวิชาการนะครับให้ท่าน นำไป ประกอบอาชีพได้นะครับ นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ กล่าวคำว่า สวัสดีครับ